คนครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft เนี่ย Horror for You นะครับ และในเรื่องของ map นี้ก็คือในหน้าเว็บเขียนบอกไว้ว่ามีรุ่นพี่ที่เสียชีวิตมาแก้แค้นอะไรสักอย่างหนึ่งหน้าเว็บเขียนไว้อย่างนี้ อันนี้คือ brightness 50นู่นนี่นั่น ผมปรับไปแล้วนะครับ เป็น map แนว horror โดยคุณอะไรเนี่ย รีเยส1020เหรอ น่าจะใช่นะครับ สร้างโดยคุณรีเยสนั่นแหละนะครับ กดสตาร์ทเลยกันเอาไฟดับ ที่ไหนบอสของฉันเนี่ย ขอให้ฉันทำแบบพวกรายงานอะไรพวกเนี้ยฉันต้องทำมันให้เสร็จนะ คอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่บนโต๊ะทำงานของฉันแหละ โอ้ แล้วก็โนอิมี่นะครับ เอาวางโน้ตไว้ที่โต๊ะด้วย ใครคือนีโอมี่อะไรสักอย่างหนึ่งเสียง ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ทีวีอ่ะ มีรูปของใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ใครนะ หน้ามองชัดเนี่ย อันนี้โน้ตป่ะ อย่าเป็นห่วงไปนะโทมัส อย่าเป็นห่วงนะโทมัส ฉันแค่แบบว่าติวการเรียนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อย่างนะ คุณสามารถเล่นกับลิเลียมในอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นแฟนเรานะ ฉันจะกลับไปในอีก5 วันนะ ด้วยรักจากสักอย่างหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้มีนีโอเลแดนั่นแหละ มีเครื่องชงกาแฟอยู่นี้ ชงได้ไหมชงไม่ได้ ตรงนี้มีสวิตช์ไฟเนี่ย เปิดได้ เปิดได้นะครับ แล้วผมไม่เปิดคืออะไร นี่ใครก็ไม่รู้หน้าเหมือนเด็กเรียนที่ไหน ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับน่าเป็นห้องน้ำมั้งตู้เย็นเปิดได้ไหมเปิดได้ มันเป็น hopper นะครับ อันนี้ แต่ไม่มีอะไรเลย ประตูอะไรของมันเนี่ย ประตูเปิดเข้าเหรอ ไม่ต้องปิดประตูหรอกมั้งนะครับ อันนี้คืออะไรนะ Radio Television ที่ฉายงานอะไรมานี้มั้งนะครับ เปียโน เปียโนเล่นไม่ได้นะครับ มีห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องน้ำ ไฟเปิดได้นะครับ ไม่ต้องไปเปิดมันหรอกไฟในห้องน้ำเนี่ย เปลืองไฟซะเปล่าขึ้นมานี้ นี่จะเป็น เนี่ย ลูกเราเหรอเนี่ย ลูกเรานะครับ เชื่อเนี่ย อะไรอย่างหนึ่งหมุนฟอนต์อ่านยากมาก สักอย่างหนึ่ง มีเครื่องดนตรีเปิดไม่ได้ เปิดไฟ อันนี้ลูกเราน่าจะหลับอยู่นะครับ หรือว่าปลุกได้ไหม ดีไม่ทุบลูกออกมา อันนี้ห้องนอนละ อัตโนมัติอย่างนี้เลยอ่ะ พิมพ์ เออมาสมัยไหนเนี่ย ความสมัยไหน รีเยส1020ภูมิใจนำเสนอ แล้วเราอยู่ดีลุกมาจากไหนเนี่ยเอา Minecraft Horror Map นี่มีโคมไฟโคมไฟสวยมาก For you สำหรับแกหรือสำหรับคุณนั่นแหละนะครับซึบมาห้องนี้มีทำไมเก้าอี้มันเต็มทางเลย มีโน้ตอยู่ 7:30สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ 7:30นะ 7:30พวกเราเนี่ยได้เจอแบบเด็กผู้หญิงเนี่ยที่อยู่คนเดียวในบ้านของเธอแบบคนเดียวในบ้านนี้คือมีเธอแค่คนเดียวเลย แล้วก็ได้ตรวจสอบพวกลายนิ้วมือด้วย และเราก็ได้ค้นพบว่านั่นน่ะก็คือลายนิ้วมือของเธอเอง นั่นก็หมายความว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะฆ่าตัวตาย อันนี้คือน่าจะเป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่ใช่จริงด้วย รุ่นพี่เป็นผู้หญิงนะครับ พวกเราเนี่ยถามพวกผู้หญิงในชั้นนั้นหมดแล้ว แล้วหลายคนก็บอกว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อโทมัสได้ทำร้ายเธอแบบว่าข่มขี่ข่มเหงเธอประมาณนี้นะครับไงต่อวางคืนได้ไหม โอ้อะไรเนี่ย you should be S H M แปลว่าอะไรไม่รู้ ทำไมมันกลับหัวไงนี่คือสวิตช์อ๋อเปิดประตู ประตูระบบอะไรเนี่ย ประตูโอ้โหห้องดำ ด้วยระบบแบบว่าล็อกด้วยใช้เท้าเปิดได้หรือเพื่อความสะดวกอะไรมานี้นะครับ มันนี่มันผ่านมานานแล้วนะโทมัส นี่น่าจะเป็นห้องของเด็กไม่ใช่เด็กเด็กไอ้รุ่นพี่คนนั้นแน่เลยที่ตายไปแล้วไม่เหรอ ไม่นี่คือ เปิดอ๋อ ผมลืม ห้องมืดอีกแล้ว มันจะไม่มี jump scare ฮะ เปิด ขวาแล้วใช้ดีงั้นผมไปตรง โหห้องก็เก้าอี้เต็มเลยน่าจะ ผูกคอตายเลยวันนี้นะครับแล้วผมก็ติดไอ้นี่ ห้องนี้มันดูกว้างอ่ะเดี๋ยวดูทางซ้ายก่อน ไม่มีสัญญาณ no signal ทุบไม่ได้ด้วย นี่เขาบอกอย่าโกง ผมจะไม่โกงถ้าหาทางไม่ได้จริงตรงนี้มีเลือด ทำไมรู้สึกมันเป็นลูปอ่ะคือกลับมาทางเนี้ย คือห้องมันเหมือนกันเลยไงดูห้องหน้า อ๋อไม่เหมือนเดิม มีไอ้ตู้ดนตรีนี่อยู่ เปิดประตู มีห้องเปเด็กสีชมพูเป็นเปเด็กนะไม่รู้เหมือนกันผมเปิดไว้ดีกว่าเพื่อความสบายใจ ผมว่ามันลูปอะดูดิ ห้องทำไมเหมือนกันจัง มันไม่ได้เหมือนกันขนาดนี้หรือเปล่า ซ้ายมาทางนี้มีโซฟาอยู่นั่งได้ตรงข้างตรงนี้ มีคนทำกาแฟหกนะครับน้องฝั่งนี้ อ๋อไม่รูปแล้ว นี่คือมีดอกไม้นี่มีโน้ตนะครับมีรอยเลือดเป็นรอยเท้าอย่างนี้ อย่าเปิดเพลงดิอะไรเนี่ย คุณอยากเห็นฉันไหม โอ้ ยังไม่อยากคุณคิดว่าทุกอย่างมันปกติดีไหมอ่ะ คุณคิดว่าทุกอย่างมันปกติดีไหมฉันเคยบอกคุณไปแล้วนะว่าฉันเนี่ยฆ่าตัวตายสำหรับคุณผู้หญิงนะผู้หญิงคนนี้ฆ่าตัวตายสำหรับโทมัสก็คือ for you ก็คือสำหรับคุณนะแต่มันก็ไม่ได้สำคัญมากนะหรอกและหลังจากนี้อีกไม่นานน่ะนายก็จะเป็นแบบฉัน จะ มาแก้แค้นแน่เลยเดี๋ยวนะผมไม่ใช่โทมัสใช่ไหม ไม่ใช่ผมเป็นโทมัสนะเปิดประตู โอ้นั่งลงสิ โอ้ มันจะมาเปิดเพลงอะไร ฉันทำให้นายเห็นหน้าฉันได้นะ สำหรับแกน่ะ สำหรับนายน่ะมันแปลได้ทั้งสองอย่างนะครับ แบบพูด ผมละเกลียดแบบนี้ เกลียดแบบนี้จริงๆ ตรงนี้กระโดดสิเฮ้ย อะไรเนี่ย error นั่นคือหน้าที่แท้จริงของไอหอยนั่นใช่ไหมชื่ออะไรนะ มันไม่มีชื่อเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย ไฟก็ไม่มี แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะแฮร์รี่พอตเตอร์เฉยเลย มาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ มีโน้ตอย่า jump scare อีกนะ อีคนฆ่าตัวตายทำร้ายฉันสิโทมัสเหมือนที่นายเคยทำกับฉันสมัยก่อนเนี้ย แล้วก็นายยิ้ม เราคือโทมัสแน่นอนเราไปทำอะไรมัน ทำร้ายฉันดิโทมัส จะย้ำอะไรนักหนาเหมือนที่แกทำกับฉันมาตลอดน่ะ ผมอาจจะสลับคำว่านายนายแกแกนิดนึงเพราะว่า รู้สึกงงกับการแปลของตัวเอง ห้องนี้อะไรเนี่ย เนี่ยอีนี่คือโทมัสมันคือตัวผมแหละ อีนี่คือโทมัสนะครับไอ้หน้าที่ผมเห็นเป็นเด็กเรียนอะไรงั้นเนี่ยไอ้นี่ก็โทมัส ปิดเพื่อ ปุ๊บเปิดไป jump scare ไม่มี error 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 เลยรัว เปิด โอ้โหมันเริ่ม error ใหญ่แล้ว มันเริ่ม error ใหญ่แล้ว ผมเตรียมตัวโดน jump scare นะและเสียงมันหูจะแตก โอ้ที่ไหนเนี่ย เอาหันหลังกลับไปหาย หันหลังกลับไปหายเฉยมีโน้ตอยู่นะครับจุดๆไม่พูดอะไร ยังไม่รู้หรอว่าฉันคือใครอ่ะฉันเคยบอกนายไปแล้วนะว่านายจะทำร้ายฉันคงพีผมเองก่อนที่นายจะแบบว่าหัวเราะเยาะฉันในทุกนาทีเลยอันนี้ฮ่าฮ่าดูเธอสิเธอนี่ไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็น่าเกลียดด้วยอันนี้คือคำที่เราพูดคำที่อีโทมัสมันพูดนะครับเปิดไม่ได้ผมเสือกทุบ item frame อ๋อมันหลุดเองใช่ไหม เออมีปากใครมันพูดนะ อีไม่ใช่อีดิไอคนที่โดนฆ่าตัวตาย ฮ่าฮ่าดูเธอสิเนี่ยเธอไม่มีเพื่อนเลยสักคนอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ล้มแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์ล้มแล้วอันนี้คือมาทางขวาทางนี้อันนี้มีโน้ตอยู่นะครับทำไมกันอ่ะถ้าฉันน่าเกลียดเหมือนที่เธอเคยบอกฉันเนี่ยแล้วทำไมนายยังตามฉันอยู่ล่ะ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> เออห้องอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูทางซ้ายก่อน โอ้ไฟดับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงอ่ะ แหลกแหลกโหลดผีอ่ะ โอ้ห้องดำเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้หมดเลยนะครับโอเคมันไม่มีจริงๆมันไม่มีจริงผมถอยห่างแล้ว3 2 1ไม่มี อีคนฆ่าตัวตายป่ะเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ อย่าทำอย่างนี้ดิ อย่าทำอย่างนี้ดิข้างหลังนู้นมีอะไรนะไม่มี ห้องของใครก็ไม่รู้ ก็คือมันขึ้นเป็นเครื่องหมายตกไม่ได้ตกใจดิเครื่องหมายคำถามแล้วใครมานั่งเขียน อีนี่อันนี้คือไอ้นั่น กำลังนั่งเขียนนะนี่มีโปสเตอร์ออแผ่น
Ring around the rosy, a pocket full of
หยุดร้อง หยุดร้องซะ
ashes,
โอ้
ashes, we all fall down.
ผมยังไม่ได้อ่านไอ้โน้ตตะกี้นี่เลยอ่ะ
<laughs>
ผมยังไม่ได้อ่านโน้ตตะกี้เลย แป๊บนะ คือใครใครคือคุณผมขอกด F2 F2 เนี่ย ผมจะถ่ายปกคลิปไม่ใช่หรอกอย่างนี้ใช่ไหม หมดความน่ากลัวแล้วกด F อะไรนะ F3 F4 F มันทุก F นี่แหละ F1 เนี่ย ผมขอหามุมดีๆแป๊บ F2 ตัวนี้ก็ได้F2 โอเคแค่นี้พอนะครับมาถ่ายปกคลิปเฉยเลยใครก็ไม่รู้ไอ้นี่คืออ๋อคนที่เขียนโน้ตใช่ไหมล่ะเราคือโทมัสแล้วฆ่าตัวตายด้วยไม่ใช่การผูกคอตายนะ ด้วยการแทงหัวใจตัวเอง มีรอยเท้าเหมือนล่อให้เราตามไปหรือสักอย่างหนึ่งเลี้ยวซ้าย ไม่มีใคร ผมเสียวมุม ชึบไม่มี ผมเกลียดทางตรงยาวนี้คือไอ้ตรงแบบตรงตะกี้นี่เลย อย่าย้ำสแกนนะ อ๋อมีรูปนี่อะไรเนี่ยแกได้ตายไปแล้วแหละโทมัส ทุกคนได้ลืมแกไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเราคือโทมัสโอเคสรุปได้ว่าเราคือโทมัสแล้ว รู้ยังว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไง หยุด อย่าตายไปแล้วก็ตายไปเลยสิ ฉันพังชีวิตแกไปหมดแล้วแหละโอ้เก็บโน้ตโอ้ผมเก็บ item frame มาด้วยและตอนนี้ให้ฉันอยู่คนเดียวได้แล้ว อันนี้ชื่อกระดาษใช่ไหมนะโลกเนี่ยไม่ใช่สีชมพูนะ โลกเนี่ยไม่ใช่สีชมพูนะฉันพ่อแม่เนี่ยฉันก็ยังไม่มีเลยตอนที่ฉันเป็นเด็กเนี่ย ฉันไปที่โรงเรียนและพวกเขาก็ แบบว่าหัวเราะล้อฉันทุกวันเลยแบบนั้นฉันก็แบบมีความเครียดมากขึ้นแล้วก็ ฆ่าตัวตายซะเลย จะฆ่าเพื่ออะไร ข้างหลังแก เห็นไหม ผมขอนะ ฮึบ ประตูโผล่มาได้มันจะมีอะไรใช่ไหมมุมนี้ ไม่มีเปลี่ยนไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนเปิดประตู ผมเกลียดไอ้ทางแบบนี้มากเลยอะ วิ่ง ใส่เกียร์หมา ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีใครใช่ไหม ยังจำฉันได้ไหมโทมัส แกเนี่ยทำร้ายฉันข่มขี่ข่มเหงฉันโดยไม่มีเหตุผลเลย ทุกวันทุกเวลา มีโน้ตอยู่กลับไปที่โรงเรียนสวัสดีฉันชื่อสเตลล่านะ ฉันแบบว่ามีความสุขมากที่ได้มาที่โรงเรียนใหม่เนี่ยฉันชัวร์มากว่าจะมีเพื่อนใหม่อย่างแน่นอนฉันจะบอกเกี่ยวกับตัวฉันให้นิดนึงแล้วกันนะฉันชอบเกี่ยวกับพวกเรื่องเพลงมาก ฮ่าฮ่าดูเธอซี่เนี่ยไอตัวตลกพวกเนี้ยเธอคิดว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเธอได้งั้นเหรอฮ่าฮ่า ผมมันจะหลอนมากกว่าเศร้าเอ้ยไม่ใช่มันเศร้ามากกว่าหลอนเนี่ยเกมฉันไม่ให้อภัยนายหรอก ฉันไม่ให้อภัยไม่ได้ชอบเนื้อเรื่องมากเกมดี ตอนเนี้ยนายชอบฉันแล้วใช่ไหมล่ะตายไปซะ โอ้ my god เปิดเพลงอะไรออกมาเนี่ยอิสเตลล่า หยุดเปิดเพลง โอ้ทำไมมืดอ่ะ อ๋อเนี่ยประตู ปึ๊บเปิด โอ้รูปภาพเราเต็มเลยอะรูปภาพโทมัสอะแล้วก็ ขีดกากาด้วยเหมือนว่า ไม่เอาโทมัสทุกคนลืมโทมัสไปแล้วประมาณนี้ผมวิ่งแล้วไม่มีอะไรตามหลังมาใช่ไหม ปึ๊บ ผมว่ามัน loop ผมว่ามัน loop อย่านะอย่า jump scare นะ loop เหรอ loop นะซูมกลับทางเดิม ไม่มีใคร loop จริงด้วย แต่รู้สึกมันเหมือนเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆเปล่าหรือผมคิดไปเอง หุ้ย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  ผมไม่เคยเจอเกมอะไรที่ทำให้ผมตกใจได้ขนาดนี้นะ อะไรเนี่ยมีหมวก มีคอมพิวเตอร์จอฟ้าเอ้ยมีจอเขียว กาโทมัส มีโน้ตอยู่นะครับ จุดๆอีกแล้วถ้านายเนี่ยไม่เปลี่ยนตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองตอนนี้แล้วก็ ฉันจะไปเอามันออกเองแหละที่ครอบครัวของแกกล้าที่ว่าแบบว่าจะพังครอบครัวตัวเองไหมล่ะโอ้มันก็จริงสินะตอนเนี้ยนายรักฉันแล้วใช่ไหมล่ะ ตายไปซะเก็บไว้นี่แหละ คือของมันเต็มแล้วเติมมาแล้วของมันเต็ม มีเมาส์ มัน interact อะไรไม่ได้นะแถวนี้เปิดประตูอะไรเนี่ย เลือก ประตูซะ ประตูซ้ายหรือประตูขวา ขวาและซ้ายดีผมไปขวา ความตายโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะแบบนี้อีกแล้วเหรอ แบบนี้อีกแล้วเหรอ วิ่งนะ ผมถอยห่างมาอีกแล้ว ไม่มี ไม่มี ไม่มีขวาตรงนี้มันบังคับอ่ะอีส เตลล่าบังคับ แน่นอน jump scare ผมเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมชีวิต ไม่ ประตูเปิดได้ยังไม่เข้า นี่อะไรเนี่ยเพลงอะไรโอเคมันต้อง อะไรอ่ะ ประตูเต็มเลย โอ้ยตกใจประตู <laughs> ตกใจประตูมันน่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เชิบปึ๊บเปิดเห็นไหม คือมันเนียนอะ อีสเตลล่าว่าไงเป็นไงบ้าง ไม่รู้ เห็นไหม มันมาช้าไปช้าไปช้าไปไกลไปด้วยไกลไปด้วย แต่ถ้ามีอีกก็ผมโดนไปตั้งหลายครั้งแล้วแหละเดี๋ยวนะเลี้ยวขวาแบบนี้อะไรเนี่ย What จะว่าอันนี้มันกลับทางเดิมแน่เลยน่าจะกลับทางเดิมนะครับ นี่ก็กลับไปทางเดิมเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเอาห้องเปิดใหม่อันนี้ ห้องเก่าป่ะ มันเหมือนห้องเก่าที่ไม่ใช่ห้องเก่าอ่ะมีโน้ตอยู่ ได้โปรดเถอะพ่อโปรดช่วยด้วย เขาเนี่ยตามหลอกหลอนฉันตามหลอกหลอนเหรออ๋อนี่คือเราพูดใช่ไหมเธอเนี่ยตามหลอกหลอนฉัน ฉันไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยกับตัวฉันเนี่ยเธอต้องการที่จะฆ่าผมใช้คำว่าผมนะเราพูดกับพ่อใช่ไหมล่ะแบบว่าคอเพลงแปลกๆด้วยหุบปากซะหยุดพูดพ่อของเธอเนี่ยแบบนะทำสิ่งแปลกๆทำสิ่งแปลกๆกับฉันด้วยแล้วเธอเนี่ยก็ต้องเสียใจเหมือนฉันด้วยเหมือนกันโปรดช่วยฉันด้วยแล้วสเตลล่าก็บอกว่าก็ฉันบอกแกให้หุบปากไงนี่กลับทางเดิมใช่ไหมโอเคประตูโผล่มาแล้ว เปิดไปปุ๊บนี่สเตลล่านี่คือลูกใครลูกเราหรืออีสเตลล่าโอ้ผมขอโทษมีอะไรเนี่ย โทมัสตื่นเร็วสิ สายมากแล้วเนี่ย ฉันกำลังไปนะฉันขอโทษนะสเตลล่า สำหรับสิ่งนั้นน่ะ นี่เป็น map หลอนของ Minecraft สำหรับคุณสร้างโดย Lies 1020สำหรับคุณ for you ขอบคุณที่เล่นนะนี่เป็น Minecraft Horror Map เดี๋ยวผมต้องทำเสียงหล่อด้วย <laughs> คืออันนี้มันหมดจากเนื้อแล้วนะโอเคผมไม่ต้องทำเสียงละนี่เป็น map Minecraft แรกของฉันเลยฉันสนุกมากเลยนะการที่สร้าง map นี้เนี่ย ฉันหวังว่าคุณชอบนะใช่ผมชอบ มีหน้ายิ้มซ่อนอยู่นี้ด้วยหมดจบหมดอะไรจบแล้วคือผมทับ game mode ได้ไหม ไม่ได้เขาไม่ให้ โอเคงั้นแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้กันนะครับก็เนื้อเรื่องดีมากผมชอบอะชอบแล้ว jump scare ดูดีมากด้วยแบบว่า ขนาดผมเปิดแค่50นะหูยังแทบจะแตกเลยเรื่องดีนะที่ผมสรุปเดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันไม่แน่ใจว่าเราเป็นพ่อของสเตลล่าหรือว่าเราเป็นพ่อของไอโทมัสหรือเราเป็นไอโทมัสเองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เราน่าจะเป็น ไอโทมัส <laughs> ที่ไปหัวเราะเยาะใช่เราเป็นโทมัส ตอนตื่นมาปุ๊บทีนี้ใช่ไหม ไอ ใครคนนั้นที่ผมจำชื่อไม่ได้มันมาปลุกไง แล้วเราก็บอกว่าขอโทษนะสเตลล่า ตอนนี้ก็คือสเตลล่าโดนข่มเหง รังแกจากพวกนักเรียนอะไรพวกนี้ที่โรงเรียน แล้วก็ฆ่าตัวตาย แล้วก็ตามเป็นผีมาหลอกหลอนนะครับเพื่อมาแก้แค้นตามชื่อเกมก็คือสลับคุณ แค่นั้นแหละนะครับสำหรับแกก็ได้แล้วผมชอบคำตอนท้ายเกมมากนี่คือ map horror สำหรับคุณ ก็คือเอาเป็นคอนเซปต์ของชื่อ map มาเลยแล้วอันนี้นะครับ โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่ได้อยากจะคอมเมนต์ก็ตามและเดี๋ยวผมมาเล่น map แนวนี้อีกนะครับเพราะว่าเกมแนวอินดี้มันก็ค่อนข้างหายไปแล้วคือจะไม่มีใครสร้างนะผมเล่นจนหมดแล้ว โอเคผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ map ดีมาก
今海を越えて輝き出す今眩しいこの光を感じてみせる。今あなたのもとへ迷わず届け熱い想い乗せて。